ความตระหนักถึงการป้องกันตัวเองจากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
เนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า มีหลายปัญหาเกิดขึ้นในช่วงที่กำลังแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพรวมของสถานการณ์ทั้งหมดชัดเจนยิ่งขึ้น เรามาทำความเข้าใจไปพร้อมกันนะคะ ซึ่งคลิปนี้อาจจะใช้เวลานานสักหน่อย เพราะสถานการณ์เชื้อไวรัสที่พวกเรากำลังเผชิญอยู่ อาจจะไม่ใช่วิกฤตระยะสั้นที่หายได้ภายใน หนึ่งถึงสอง เดือน แต่เป็นสถานการณ์ในระยะยาว ซึ่งอาจนานถึง หนึ่งถึงสอง ปี หรือมากกว่านั้น
นานในระดับที่ทำให้พวกเราทุกคนในสังคมต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตบางอย่าง เพื่อให้พวกเราทุกคนข้ามผ่านวิกฤตไวรัสครั้งนี้ไปพร้อมกัน ด้วยความเข้าใจและปฏิบัติตามคำแนะนำได้อย่างถูกต้อง เรามาทำความรู้จักกับไวรัสตัวนี้กันเลยค่ะ
เชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เป็นเชื้อไวรัสชนิดใหม่ ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับไวรัสที่เป็นต้นเหตุของโรคซาร์ หรือโรคทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรงเมื่อปี สองพันสาม เชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นี้สามารถติดต่อสู่คนรอบข้างผ่านฝอยละอองขนาดใหญ่ ซึ่งก็คือละอองน้ำมูก น้ำลายที่เกิดจากการไอ จามของผู้ติดเชื้อนั่นเอง
ละอองขนาดใหญ่นี้จะลอยตัวอยู่ในอากาศได้แค่เพียงสั้นๆ และฟุ้งออกไปได้เพียง หนึ่งถึงสอง เมตร ก่อนจะตกลงไปเกาะอยู่ตามพื้นผิวต่างๆ
เมื่อไหร่ที่เราเอามือไปจับฝอยละอองนั้น แล้วนำมือมาสัมผัสกับตา จมูก ปาก เชื้อไวรัสโคโรนาก็จะสามารถเข้าสู่ร่างกายเราได้
สาเหตุที่ทำให้เชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เกิดการระบาดได้นั้น ก็เพราะว่ามันทนกว่าและซุ่มกว่า ทนกว่าตรงที่มันคงทนอยู่บนพื้นผิวต่างๆได้นานกว่าเชื้อไวรัสชนิดอื่นๆ
ช่วงระยะฟักตัว ผู้ติดเชื้อสามารถแพร่เชื้อต่อได้ ไม่ว่าจะมีอาการหรือไม่มีอาการก็ตาม มีระยะตั้งแต่ สองถึงสิบสี่ วัน ทำให้มีโอกาสที่เชื้อจะแพร่กระจายต่อได้มากกว่าไข้หวัดใหญ่ทั่วไป
ซุ่มกว่าเพราะสถิติที่ผ่านมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ได้รับเชื้อ จะมีอาการป่วยแค่เพียงเล็กน้อย ซึ่งไม่ต่างจากการเป็นไข้หวัด บางคนก็ไม่มีอาการ โดยเฉพาะในกลุ่มของวัยรุ่น
กลุ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือกรณีที่เชื้อไวรัสนั้นเดินทางลงไปถึงปอด เชื้อไวรัสจะทำให้เริ่มเกิดอาการปอดอักเสบ
ซึ่งผู้ป่วยกลุ่มนี้ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มผู้ติดเชื้อที่มีอาการปอดอักเสบขั้นรุนแรง ในระดับที่ต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด
ซึ่งกลุ่มที่อันตรายและเสี่ยงต่อการเสียชีวิตมากที่สุดก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้ติดเชื้อที่มีอายุเกิน เจ็ดสิบ ปี จะมีโอกาสเสียชีวิตสูงถึง แปดเปอร์เซ็นต์ และในผู้ติดเชื้อที่มีอายุเกิน แปดสิบ ปี จะมีโอกาสเสียชีวิตสูงถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงมากๆ
พวกเราจะผ่านวิกฤตไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นี้ไปได้อย่างไร กุญแจสำคัญที่จะลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นี้ได้ ก็คือการร่วมมือกันเพื่อชะลอการติดเชื้อ คนสำคัญที่ต้องปกป้องไม่ให้ติดเชื้อก็คือตัวเราเองและคนใกล้ชิด แต่ความยากของภารกิจนี้ก็คือเราไม่สามารถทำเองคนเดียวได้ เราต้องร่วมมือไปพร้อมๆกันกับทุกคนในสังคม ยิ่งในสังคมที่มีความแตกต่างและมีความเหลื่อมล้ำสูงอย่างประเทศไทย ความเข้าอกเข้าใจและนึกถึงคนที่แตกต่างกับเราจึงมีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
ดังนั้นพวกเรามาช่วยกันลดการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กันค่ะ
วิธีการป้องกันตัวเองจากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ขั้นตอนที่หนึ่ง ล้างมือเป็นประจำด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ การล้างมือเป็นการตัดช่องทางไม่ให้เชื้อไวรัสเดินทางเข้าสู่ร่างกายของเรา
เราควรล้างมือก่อนและหลังรับประทานอาหาร หลังเข้าห้องน้ำ หลังไอหรือจาม และก่อนสัมผัสใบหน้า
เจ็ด ขั้นตอนการล้างมือให้สะอาด
ขั้นตอนที่หนึ่ง ใช้ฝ่ามือถูเข้าด้วยกัน ขั้นตอนที่สอง ใช้ฝ่ามือถูหลังมือและซอกนิ้ว ขั้นตอนที่สาม ใช้นิ้วถูซอกนิ้ว
ขั้นตอนที่สี่ ใช้หลังนิ้วถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่ห้า ถูแม่โป้งด้วยนิ้วมือ ขั้นตอนที่หก ใช้นิ้วถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่เจ็ด ถูรอบข้อมือ
วิธีการใส่หน้ากากอนามัย รู้หรือไม่ หน้ากากอนามัยมีความจำเป็นอย่างไร และที่คุณใส่อยู่ถูกต้องหรือไม่
หน้ากากอนามัยสามารถช่วยป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย และลดการแพร่กระจายจากตัวเราสู่ผู้อื่น เรามาทำความรู้จักกับหน้ากากอนามัยแต่ละชนิดกันค่ะ หน้ากากอนามัยชนิดผ้าใช้ป้องกันฝุ่นละอองทั่วไปไม่สามารถกรองเชื้อโรคที่มีอนุภาคเล็กได้
หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ สามารถกรองเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา จากการไอ จาม ป้องกันฝุ่นละอองและของเหลวที่ซึมผ่านได้
หน้ากากอนามัยชนิด เอ็น เก้าห้า สามารถป้องกันเชื้อโรคและฝุ่นละอองขนาดเล็กได้มากที่สุด
พร้อมแล้ว พวกเรามาใส่หน้ากากอนามัยให้ถูกต้องกันค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ล้างมือให้สะอาดก่อนใส่หน้ากากอนามัย
ขั้นตอนที่สอง หันด้านสีเข้มออกด้านนอก เนื่องจากชั้นนี้สามารถป้องกันของเหลวซึมผ่านได้ ขั้นตอนที่สาม ตรวจสอบให้แน่ใจว่าหน้ากากอนามัยสามารถคลุมจมูก ปาก และใต้คางของคุณมิดชิดหรือไม่
ขั้นตอนที่สี่ กดตรงขดลวดให้พอดีกับสันจมูกของคุณ ขั้นตอนที่ห้า เมื่อถอดหน้ากากอนามัยควรล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง ขั้นตอนที่ หก ควรเปลี่ยนหน้ากากอนามัยทุกวัน และไม่ควรใช้อันเดิมเป็นเวลานาน เพราะจะกลายเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค
หลังจากที่เราใช้หน้ากากอนามัยเสร็จแล้ว เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า รวมไปถึงเชื้อโรคอื่นๆ พวกเราขอแนะนำวิธีการทิ้งหรือกำจัดหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วอย่างถูกต้อง ดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการสัมผัสด้านในของหน้ากากอนามัย ซึ่งอาจจะมีเชื้อโรคปนเปื้อนอยู่
ขั้นตอนที่สอง พับหน้ากากอนามัยให้ส่วนที่สัมผัสกับร่างกายอยู่ด้านใน ขั้นตอนที่สาม ม้วนหน้ากากอนามัยแล้วมัดเข้าด้วยกัน ขั้นตอนที่สี่ ใส่หน้ากากอนามัยลงถุงพลาสติกแล้วมัดปากถุงให้แน่นเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค
ขั้นตอนที่ ห้า ทิ้งหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วลงไปในถังขยะที่แยกจากขยะทั่วไป เพื่อนำไปสู่กระบวนการกำจัดขยะติดเชื้อ ขั้นตอนที่ หก ล้างมือด้วยสบู่หลังทิ้งหน้ากากอนามัย
นอกจากนั้นการเว้นระยะห่างก็สามารถลดความเสี่ยงของการแพร่เชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นี้ได้ ซึ่งการเว้นระยะห่างในการใช้ชีวิตร่วมกันอาจเป็นทางเลือกที่ส่งผลกระทบได้น้อยกว่า แต่มันต้องอาศัยความร่วมมือกันในระดับสูง ทั้งจากตัวเราเอง สังคม และคนรอบข้าง ตัวอย่างของการเว้นระยะห่าง เช่น การออกจากบ้านให้น้อยลง หรือทำกิจกรรมต่างๆอยู่ที่บ้าน ในเมื่อเราทุกคนต่างก็อาจเป็นทั้งผู้ติดเชื้อและผู้แพร่เชื้อได้โดยไม่รู้ตัว ยิ่งเราออกจากบ้านได้น้อยเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะได้รับเชื้อในสถานที่ต่างๆ ก็น้อยลงไปด้วย
หรือถ้าเราจำเป็นต้องออกจากบ้าน ก็ต้องรักษาระยะห่างกับผู้อื่นไว้ หนึ่งจุดห้า เมตร ถึง สอง เมตร เพื่อไม่ให้ฝอยละอองจากการไอหรือจามส่งต่อถึงกัน
ถ้าเราทุกคนช่วยกันปรับคนละนิดและทำตามขั้นตอนได้อย่างถูกต้อง พวกเราทุกคนก็จะสามารถก้าวข้ามผ่านสถานการณ์นี้ไปได้อย่างปลอดภัย